ปฏิบัติธรรมก็คือมาฝึกจิตของเรานั่นเองใจของเราเนี่ยมันน้อน มันอยากจะให้มันเร็ว ไอ้สิ่งที่ใจของเราอยากจะให้มันเร็ว เร็วกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งนั้น อยากให้มันเร็วที่สุด ดังนั้นการทำกรรมฐานนี้ มันจึงไม่ค่อยสงบกัน ไอ้ความสงบมันจะเกิดขึ้นตรงไหน ความสงบขึ้นความสงบที่เราทำกันนั่นแบบมันจะไม่สงบที่เราขึ้นชนิดให้มันตึงเครียด ไอ้ความสงบนี่มันจะเกิดขึ้นระยะที่เราปล่อยวาง ถ้าเราเพ่งตึงเครียดเมื่อไรเป็นต้นมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเรื่องวุ่นวาย ให้มีความสงบภายในจิต เช่นดูอย่างพระอานนท์ใครดูไหมประวัติของพระอานนท์ พระอานนท์นั้นท่านเป็นผู้รู้ธรรมะมากที่สุด เมื่อจะเอาจริงๆไม่รู้จักปัจจัยตรงไหน อันนี้มันก็ดีครับอันนั้นก็ดีเหมือนกันอันนี้ก็ดีเหมือนกันได้ดีก็ทั้งคืนตรงนั้น นะแต่ก็ไม่เป็นอะไรดีตรงนั้นแต่ความสงสัยก็ยังมีอยู่ ท่านั้นท่านเลยมาคิดว่าเออ ตอนเช้าพรุ่งนี้ เขาจะเรียกพระอรหันต์เป็นธรรมสังคายนาเดี๋ยวพระอานนท์องค์หนึ่งด้วย แต่พระอานนท์ยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ร้อนใจ มีคืนเดียวเท่านั้นแหละก็เล่นเต็มที่เลยอยากให้เป็นพระอรหันต์ ยิ่งทำไปก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่ได้เรื่องเลย นี่จนจะสว่างเลยแล้วไม่ใช่เราเนี่ยมัน มันมันตึงเครียดเกินไปมั้ง ไอ้เหนื่อยก็เหนื่อยไอ้ง่วงก็ง่วง ไปเลยพักกันสัก พักก่อนสักระยะหนึ่งระวางมันไว้ ตกลงไม่ทำอะไรเลย พอท่านทอดอะไรทุกข์กันนะ เอ็นกายเองวาง มีความรู้อันเดียวเท่านั้นทุก เมื่อจิตมันวางทุกข์เท่านั้นแหละ นะ มันเลยที่สุดเลย พระอานนท์ตรัสรู้ในเวลานั้น ในเวลาที่วางเนี่ย ลองลองดูที่พวกเราไปนั่งกรรมฐานกัดฟันไปดีๆที่เอาเถอะโอ้เป็นตายเป็นตายลองลองดูเถอะ ลองดู ไอ้ความสงบไม่ใช่มันอยู่ตรงนั้นนะลองดูก็ได้ ลองดูวันนี้ก็ได้กลับไปบ้านลองดูก็ได้ ขัดสมาธิขึ้นยันเลยเอากัดฟันตายเป็นตายโอ้ยเหงื่อมันไหลอย่างนั้นเนาะ ไม่ใช่มันอยู่ตรงนั้นความสงบไม่ใช่มันอยู่ตรงนั้น ไอ้ความสงบมันอยู่ที่มันพอดีพอดี มันจะดีขนาดไหนมันก็ไม่สงบเพราะมันดีเกินดี มันไม่ดีพอดี มันเกินไป มันดีไม่พอดี ดีขนาดไหนก็ให้มันพอดีมันถึงดีดีเกินดีมันไม่ดีหรอก นี่ให้เข้าใจอย่างนั้น